สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะทำใบงานกันได้หรือเปล่าค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยววันนี้ครูแหม่มจะมาอธิบายใบงานเกี่ยวกับในเรื่องของหน่วยตัวเราให้ฟังต่อนะคะค่ะใบงานใบแรกนะคะที่ครูแหม่มจะอธิบายให้ฟังนะคะคือใบงานใบนี้นะคะใบงานใบนี้นะคะ คำสั่งเขาให้เด็กๆเนี่ยระบายสีภาพอวัยวะที่สัมพันธ์กับภาพข้างหน้าสัมพันธ์กันยังไงเรามาดูนะคะภาพแรกนะคะเป็นภาพการอาบน้ำเพราะฉะนั้นอวัยวะที่สัมพันธ์เกี่ยวกับการอาบน้ำนะคะมีให้เลือกระหว่างฟัน กับ ร่างกายทั้งหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราอาบน้ำเราก็ทำไมคะต้องทำความสะอาด ทั้งร่างกายถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องระบายสีภาพนี้นะคะคือภาพร่างกายทั้งหมดเลยต่อไปค่ะภาพที่2เป็นภาพการสระผมนะคะเด็กๆลองเลือกสิคะระหว่างอวัยวะผมกับมือเด็กๆจะระบายสีภาพไหนนะคะที่ถูกต้องก็ต้องเป็นภาพผมนะคะต่อไปค่ะ ภาพที่3คือภาพการแปรงฟันนะคะเด็กๆลองเลือกสิคะว่าจะระบายสีภาพฟันหรือภาพผมนะคะถ้าเป็นการแปรงฟันก็ต้องทำไมคะต้องภาพก็ต้องสัมพันธ์กับรูปฟันนะคะและสุดท้ายคือภาพการล้างมือนะคะมีเลือกระหว่างร่างกายกับมือเวลาล้างมือเราก็ต้องทำไมคะล้างแต่มืออย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็เลือกภาพมือระบายสีภาพมืออย่างเดียวนะคะ ค่ะใบงานนี้จบแล้วนะคะต่อไปค่ะเป็นใบงานต่อไปคือใบงานอันนี้นะคะใบงานอันนี้เขาให้ทำอะไรเด็กๆดูนะใบงานอันนี้เขาให้เด็กๆเนี่ยระบายสีภาพข้างล่างนะคะซึ่งภาพข้างล่างเนี้ยเป็นภาพอวัยวะที่อยู่ภายในร่างกายของเราซึ่งเรามองไม่เห็นนะคะเพราะมันอยู่ข้างในนะคะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเด็กๆอ่านไปพร้อมกันนะอันแรกคือหัวใจค่ะ ต่อไป กระเพาะอาหารค่ะ ต่อไป สมองค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ระบายสีเสร็จแล้วพอระบายสีเสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็ให้ผู้ปกครองเนี่ยตัดภาพแต่ละภาพนะคะออกมานะคะภาพแรกเป็นภาพที่อยู่ในวงกลมเราเรียกว่าหัวใจ ที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมคือกระเพาะอาหารอยู่ในวงรีเราเรียกว่าสมองนะคะพอเด็กๆระบายสีแล้วตัดแล้วเด็กๆนำมา ทากาวนะคะแล้วก็มาติดในภาพในรูปภาพนี้นะคะข้างบนนี้นะคะก็คือที่อยู่บนศีรษะเด็กๆลองทายสิคะว่าจะเป็นอะไรระหว่างหัวใจกระเพาะอาหารแล้วก็สมอง เด็กๆทำได้ใช่ไหมคะเด็กๆก็เอารูปนี้มาติดที่สมอง ต่อไปภาพตรงนี้นะคะอยู่ระหว่าง หน้าอกนะคะ ก็ต้องเป็นรูปภาพหัวใจนะคะเพราะหัวใจอยู่ทางด้านซ้ายมือของหน้าอกนั่นเองก็ต้องตัดเอารูปนี้มาติดตรงนี้นะคะและสุดท้ายก็คือกระเพาะอาหารนะคะเมื่อระบายสีเสร็จแล้วตัดเสร็จแล้วก็มาติดตรงรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ พ อันนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปค่ะอันสุดท้ายนะคะ ใบงานอันสุดท้ายคือใบงานอันนี้นะคะ จริงๆแล้วในใบงานคำสั่งเขาให้เด็กๆทำอะไรคะ ให้เด็กๆเขียนถูกไหม แต่เด็กๆไม่ต้องเขียนค่ะนะคะ คุณครูเปลี่ยนเป็นให้เด็กๆอ่านตามลูกศรที่ชี้ไปในร่างกายที่อยู่ภายนอกนะคะเรามาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ เด็กๆอ่านตามนะคะ อันแรกศีรษะค่ะ ตรงนี้นะคะ ทั้งหมดนี้เราเรียกว่าศีรษะนะคะ ต่อไปค่ะตา ตา ปาก ปาก คอ คอ นิ้ว นิ้ว หัวเข่า หัวเข่า เท้า เท้า ขา ขา มือ มือ แขน แขน จมูก จมูก หู หู คิ้ว คิ้ว ผม ผม เป็นไงคะ เด็กๆพอจะอ่านได้ไหมคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆนะคะทำเสร็จแล้วอ่านเสร็จแล้วทบทวนอ่านดูนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เกี่ยวกับหน่วยตัวเราคุณครูขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ